เอ้าก็อยู่นี่แหม จำเราบ่ได้
เป็นหยังคือจำบ่ได้
จำมันบ่ได้มาโดน
มื้อนี้เป็นง่วงๆจริง วันนี้เป็นง่วงๆค่ะ
ปิดร้าน
เป็นเคืองคาง
ปิดร้านเลย
เป็นเคืองคางเป็นเวิงวางเป็นเป็นอยากหลับบ่เซา
เป็นเคิงค้างพะนะ
เป็นควงคาง
เออ แล้วก็แปลว่าอะไร
เวิงวาง
เป็นว่างๆอย่างนี้เหรอ
เป็นเป็นควงข้าง มันแบบมัน โอ้ยมันเป็นวินวินแหม แล้วไปเลยจะดังมาก
เออ
ต้องเอาถุงมาไว้ที่เลย
ตำเลครับ
เอออีหล่าเอาถุงใส่ให้ ไอ้เบียร์นะ โอ้ ถุงเธออยู่ฝุ่นสิเนี่ยโอ้ย เอาย้ายไม้อัน บ่ได้เอาถุงแล้วไปติ แล้วลืมกระเป๋าแล้วติ บ่เห็นหน้าโดน ติดงานเยอะๆแม่นบ่ ติดงานหลายแม่นบ่ คือขาวขึ้นแท้
งานเยอะ ธุรกิจธุรกิจปังเขาดาวอยู่ไหนไปเขาดาวอยู่ไหน
คือเป็นขาว
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
กับอีบีบ่
ไปแล้วครับสวัสดีปีใหม่แม่
<laughs> จ้า จ้าสวัสดีจ้า โอ๊ย เอาคือมึนแต่มึงนี่